ติดดาว Special
งาน โอท็อป City สองพันสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีเป้าหมายหลักก็คือการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสินค้า โอท็อป โดยงานนี้เกิดขึ้นจากการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงาน หนึ่งในนั้นก็คือกระทรวงอุตสาหกรรม ที่มุ่งเน้นในการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ โอท็อป ให้สามารถเชื่อมโยงวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ากับเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อการขยายตลาดให้กว้างขึ้น ทั้งในและต่างประเทศ
งาน โอท็อป City เนี่ยเป็นงานที่เป็นครั้งเดียวในในรอบหนึ่งปีที่สร้างช่องทางและโอกาสของการตลาดสำหรับกลุ่มของ โอท็อป ซึ่งตอนนี้ในหน่วยงานที่เราได้ร่วมพัฒนาก็คือหน่วยงานของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะซึ่งเริ่มต้นเนี่ยจากภูมิปัญญาต่อเนื่องกันมาก็คือการผลิตกระบวนการผลิตเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมมีส่วนในการพัฒนาผู้ประกอบการในเชิงของการพัฒนาองค์ความรู้การพัฒนานะเครื่องจักรเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยได้ขับเคี่ยวพัฒนาตัวเองจากกระบวนการของกระทรวงอุตสาหกรรมหน่วยงานซึ่งสามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาและยังเป็นเสมือนญาติมิตรซึ่งดูแลเราอย่างอบอุ่น
ภายในงาน โอท็อป City สองพันสิบสาม นอกจากบูธสินค้า โอท็อป คุณภาพจากทั่วประเทศแล้ว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ บูธนิทรรศการของกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ถูกจัดขึ้นภายใต้กรอบแนวคิดที่ว่า ไอ คิว เอส มิติใหม่ โอท็อป ไทย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ โอท็อป ไทย ที่พัฒนาโดยกระทรวงอุตสาหกรรม จะต้องมีนวัตกรรม มีคุณภาพ และได้มาตรฐานนั่นเองล่ะค่ะ
ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนี่ก็เป็นงานหลักหนึ่งของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะแต่เรามีการแบ่งงานกันค่อนข้างชัด อย่างเช่นถ้าหากเป็น โอท็อปในระดับ หนึ่งถึงสอง ดาวเนี่ยทางกรมพัฒนาชุมชนจะเป็นผู้ดูแลในการพัฒนา ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนี่เราจะเน้น โอท็อป สามถึงห้า ดาว แล้วก็จะเน้นไปในเรื่องของทั้งตั้งแต่ เรียกว่าครบวงจรในเรื่องของการบริหารจัดการเราจะสอนด้วยนะคะอบรมให้มีความเข้าใจว่าการที่จะบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนเนี่ย จะต้องมีความรู้เข้าใจเรื่องอะไรบ้างนะคะและนอกจากนี้ก็ในเรื่องของการผลิต กระบวนการการผลิตก็ดีหรือผลิตภัณฑ์ก็ดีเนี่ยเราก็จะเข้าไปช่วยให้มีกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะและรวมไปถึงเรื่องของบรรจุภัณฑ์ด้วยและนอกจากนี้เราก็พยายามที่จะมีส่งเสริมให้มีการใช้นวัตกรรมนะคะใหม่ๆเข้ามาเสริมด้วยเพราะฉะนั้น ตัวอย่างที่เราเห็นนะคะในในบริเวณนิทรรศการเนี่ยก็จะให้เห็นผลิตภัณฑ์ที่เราพยายามพัฒนาขึ้นมาให้ทันสมัยให้เหมาะสมกับการใช้ในโลกปัจจุบันด้วยนะคะ
ธุรกิจติดดาว